เออมาแล้ว ใช่ไหมค่ะนี่ว้าข้าคือนักฆ่าอย่างแท้จริง Chainsaw Man เฮ้ยนี่เนี่ยปาดหัวเลยเฮ้ยไอ้นี่อะไรนี่นี่เลื่อย
โอ้มันปาดคอฉัน
ลูกซองลูกซองอ้าเออวิ่งวิ่งแล้วจังหวะนี้อ้าวิ่งไม่ทันไอ้ Chainsaw Man ตัวเตี้ยร่างก๊อปปี้ของเรามันเก่งกว่าเราอีกหรอวะเนี่ย เฮ้ยเอาละท่านผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้เราในเกม จี ที เอ V กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้ ข้าคือ Chainsaw Man <laughs> ข้าคือเดนจิปีศาจสุดโหดใบเลื่อย เอาละเอาอีเจนี่ก่อนนะคนแรกเออ
โอ้ฉันกำลังกดโทรศัพท์หาผัวอยู่
หาผัวแล้วเจ๊เนี่ยตายซะเจ๊นี่แน่ปาดเลย
โอ้แม่งอยู่ดีกูก็ตาย
<laughs> มีใครให้ฉันจัดการอีกไหมเฮ้ยไอหมอนั่นแกเสร็จฉันเอาละแกเตรียมตัวตายซะ อ่าฉันมาแล้วยายเจนี่ไม่สนใจฉันเลยยายเจเตรียมตัวตายซะนี่อ้าเออข้าคือ Chainsaw Man สุดโหดเออเออพวกแกตายกันให้หมดซะ <laughs> เออข้าไม่ได้ฆ่าปีศาจข้าต่างหากคือปีศาจเออเอาละนะครับนะเออมาแล้ว ใช่ไหมข้าเลย ตายให้หมดซะไอ้พวกโง่ข้ามาแล้ว เออ ไม่มีใครโหดเท่าฉันอีกแล้วนี่ไอ้หมอนี่เออเออแม่งขับรถชนกูเหรอนี่นี่พังรถทิ้งพังรถทิ้งพังรถนี่นี่ปารถทิ้งเลยนี่เออเป็นไงล่ะ รถจากสภาพดีๆก็บุบเละไปหมดนี่นี่นี่อันนี้สับเลยสับเลยสับสับนี่เออสับในรถเลยนะฮะเออรู้จักไหมเดนจิ Chainsaw Man เนี่ยฮะเออมีใครอะไรให้ฉันฆ่าอีกไหมไอ้นี่งับนี่มาเลยวิ่งมาพวกตำรวจ
โอ้แกจะทำอะไรน่ะนี่เดี๋ยวต่อยมันพวกเราลุมต่อยมันเร็ว
ลุมต่อยอย่างนั้นเหรอตำรวจนี่แน่ปาดเลยปาดท้องนี่เป็นไงล่ะ <laughs> นี่แน่ปาดท้องอ้าวโห
เราเหลือแค่สองนายแล้วจัดการไอ้หัวไปเรื่อยนี่ซะ
นี่จัดการหัวไปเรื่อยเหรอจัดการหัวไปเรื่อยเหรอนี่แน่เออเออนี่แน่เออเออหันศพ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 นี่แน่ เออโคตรโหดนะครับนะเอาล่ะ Chainsaw Man ขอหนีคดีแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคไปละโชคดีไปอยู่แล้ว Chainsaw Man บอกว่าขอขึ้นรถก่อนอ้าวขึ้นไม่ได้อีกชิบหายละนี่ปาดให้หมดนี่ปาดปาดปาดนี่ปาดปาดปาดเนี่ย อ่าอ่า
โอ้พวกเราจับมันให้อยู่
แล้วทำไมตำรวจมันไม่ใช้ปืนวะเนี่ยแล้วทำไมเอาละปาดปาดปาดไม่มีใครสู้ Chainsaw Man ได้เว้ยนี่แน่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 ฮึบ นี่แน่นี่แน่ว้าข้าคือนักฆ่าอย่างแท้จริง Chainsaw Man เฮ้ยนี่แน่ปาดหัวเลยเฮ้ยไอ้นี่อะไรนี่นี่เลื่อย
โอ้โหมันปาดคอฉัน
นะครับนี่แน่จิ้มท้องเข้าไปเลยเออเป็นไงล่ะ
โอ้พวกเราไม่มีปืนหรอกพวกเราจะ
สู้มากับแกอะไรของพวกมึงเนี่ยนะครับนี่ปาดท้องเออเข้ามาสิเข้ามาเข้ามานี่เนี่ยเออแหวกโอ้ย เอาละใครจะเป็นรายต่อไปจ้าว่ามาเลยว่ามาว่ามา แกใช่ไหมมามาสิ
นี่โอ้โหมันปาดท้องฉัน
นะครับนี่แน่นี่พลังของฉันคือนี่ปีศาจใบเลื่อยอ่า Chainsaw Man
โอ้โหมันตัดเราหมดเลยเออมันปาดท้องฉัน
เออเขาจะฉันจะฆ่าให้หมดกลมเลยนี่เนี่ยปาดไปดิปาดไปดิโอ้โหโอ้โหโคตรโหดครับ โอ้โหโอ้โหบังอาจขับรถมาชนฉันไอ้หมอนั่นเฮ้ยเอออย่าให้ฉันจับตัวแกได้นะเว้ยเออตามตัวมันยังไงวะ เอาล่ะพวกแกตายให้หมดสักนี่แน่ นี่ข้าคือฆาตกรตัวจริงไม่มีใครมาคุมฉันแล้วข้าคือปีศาจเฮ้ยแกเป็นตัวอะไรวะน่ะ
โอ้นี่นะ
เออรัฐบาลส่งฉันมาตายไส้โง่เอ้ากูตายเลยเอ้าไอ้นี่เป็นใครกันวะ Chainsaw Man อีกตัวหนึ่งเหรอโอ้มันปาดผมครั้งเดียวตะกี้ผมตายเลยอะไรวะ เฮ้ยปะโถเอ้ยตะกี้เฮ้อมันมีเดนจิตัวเตี้ยๆมาอีกด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้อแล้วไอ้พวกเจนี่มันมองอะไรเนี่ยอยากมีปัญหาหรือไงฮะรู้ไหมว่าฉันคือ Chainsaw Man
ฮะฉันไม่สนหรอกนะว่าเธอจะเป็น Chainsaw Man เชนซอทรงอะไรกันเนี่ย
Chainsaw Man เว้ยทรงอะไรล่ะปะโถเอ้ยเอออยากโดนตื้อเปล่าเออรู้ไหมดิตัวฉันเป็นใบเลื่อยทั้งหมดเลยนะเออ
แล้วยังไงอ่ะตอนนี้เรามีตัว Chainsaw Man อีกตัวหนึ่งมาปราบเธอแล้วเป็นพวกของเรา
เฮ้อมันอยู่ไหนวะอยากเจอตะกี้มันเพิ่งฆ่าฉันไปนะฮะยายเจ
เฮ้ยอีกไม่นานหรอก
โอเคงั้นขอตืบแม่งก่อนเลยก็นี่ต่อยไปเลยอะไรนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เออถีบแล้วหนีไปแหละโชคดีเออ Chainsaw Man ขับรถไม่เป็นวิ่งก็ไม่เร็วด้วยโอเคงั้นก็เออเอาไปออกมาเออจะขับรถหนีเว้ยเออตายซะไอ้มนุษย์โง่นี่แน่เฮ้ยเอาฮะ อ้ามันมาจากไหนวะเนี่ยเอออ้า กูตายอีกแล้วเออมึงมาจากไหนเออกูตายรอบสองเออไอตัวเตี้ยๆนี่มึงมาจากไหน แฮ่เอาล่ะต่อมาฉันจะเดี่ยวกับแกเจ้า Chainsaw Man มาเจอกันอย่าโอ้โหกูโดนมันก่อนเลยโอ้โหโอ้โหไปสู้มันว่ะเออ อะไรวะ เอ้าเลยกูตกเลยแพ้มันรอบสองแล้วนะวะเนี่ย เฮ้ยเอาล่ะเอาเป็นว่าเราไม่สามารถสู้ไอ้หมอนั่นได้เราต้องมาหาที่หลบที่ซ่อนแถวนี้เฮ้ยโอเคหวังว่ามันจะไม่ตามเรามานะเสียงอะไรวะคุณคุณเฮ้ยโอ้มันมาแล้วชิบหายเออวิ่งเหนียวตอนรอดเออไอ้ Chainsaw Man ตัวเตี้ยเออมันไล่ฆ่าเราแล้วดูมันสิเออฉันจะตามแกไปทุกที่ไอ้คอยชิบหายด้านรัฐบาลมันส่งร่างโคลนเรามาแต่เป็นเตี้ยกว่าเดิมดูมันวิ่งสิโอ้โห โอ้โหชิบหายแล้วอาวุธเราก็ไม่มีแล้ววิ่ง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 หนีมันนะครับนะโอ้วิ่ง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 ไปไหนดีวะวิ่งไปไหนดีทุกคนช่วยด้วยไอ้ Chainsaw Man นี่มันไล่ฆ่าคนไม่ใช่ไล่แค่ฆ่ากูแค่กูคนเดียวนี่ว่าโอเคเอาละมาอ่ะรถออกออกมาจากรถออกมาจากรถเออเออเออขอปล้นรถหน่อยนะโชคดีขับหนีแม่มเลยโอ้ไปอยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วโอ้ดูมันดูมันโอ้มันวิ่งไล่โคตรโหดเลยถอยหลังชนมันดูดิอาจจะตายก็ได้อะชนมันดูดิโอ้ชนฉันไม่เข้าหรอกโอ้โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้แกคิดว่าชนฉันเข้าหรือไงนี่แหละชนรอบต่อเออต้องถอยหลังชนมันอีกรอบนึงเออมันคงไม่ตายง่ายๆโอ้เอาอยู่ไหนวะโอ้โอ้เออไอ้เตี้ยเอ้ยกลับมาก็ไม่เนียนเออตีชนอีกรอบหนึ่งไปเลยเออโชคดีเออมันยังไม่ตายอีกปะโถเอ้ยเราต้องไปที่ร้านปืนร้านปืนเท่านั้นร้านปืนต้องหาร้านปืนไปซื้อปืนมายิงมันเออมันน่าจะตายนะฉันว่าเออเอาละเอาละร้านปืนอยู่ตรงนี้โอเคดีบจับลงจากรถนี่เออโอเคหวังว่ามันจะตามเรามาไม่ทันนะเราออกมาไกลมากโอเคเอาละอ่ะอ่ะเอาประตูเฮ้ยมึงมาหยุดอะไรตอนนี้เลยบอกว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าให้เปิดประตูให้กูเข้าไปเออชิบหายนะเออเอาไงดีเฮ้ยเพื่อนทำไมเจ้าของร้านมันไม่เปิดวะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ฉันก็ว่าฉันจะเข้าหลายรอบแล้วนายเป็นปัญหาอะไรกับฉันบ้างล่ะ
เอ้ากูถามเฉยๆไอ้นี่ต่อยแม่มเลยเออชิบหายนะเอาไงดีวะเนี่ยชีวิตเฮ้ยฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าจะอ้าชิบหายแล้วอ้า เออพวกมึงมาจากไหนเออมันฆ่ากูแหลกแล้วมันฆ่ากูแหลกแล้วอ้า เออโอ้โหมันมีมากกว่าหนึ่งด้วยข่าวดีอ้าวแล้วมึงเป็นใครกันวะเนี่ยไอตัวดีนะครับโอ้โหโคตรเยอะ ตาย เอาละโอเคเกิดที่โรงพยาบาลแล้วกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงเออมึงมาแต่ไกลเลยนะเว้ยโอเคตอนนี้เรามีปืนแล้วเรามีปืนลูกซองอัดแม่มเลยลูกซองลูกซองอ้าเออ เออวิ่งวิ่งแล้วจังหวะนี้อ้าวิ่งไม่ทันไอ้ Chainsaw Man ตัวเตี้ยร่างก๊อปปี้ของเรามันเก่งกว่าเราอีกหรอวะเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่าตอนนี้ฉันมี เอ เค ติดตัวแล้วแล้วตอนนี้มันมาแล้วมันมาแล้วยิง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 โอ้โหยิงไม่เข้าด้วยชิบหายแล้วเปิดหมอดเปิดหมอดหนีเปิดหมอดหนี เอามันวางไว้ไกลๆมันวางไกลๆโอเคตอนนี้เรายังอยู่โอเคเปิดหมอดเปิดหมอดโอเคเออมันวิ่งมาแต่ไกลแล้วโอเคตอนนี้เราต้องหาอาวุธระเบิดยิงอัดแม่มเลยตะกี้ปืนเฉยๆแม่งไม่เข้านี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ปืนอะไรก็ไม่เข้ามันชิบหายแล้วชิบหายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเปิดโปเปิดโปดึงกูหนีเร็วโอ้โหไม่รอดไม่รอดมันโหดเกินไปมันโหดเกินไป เออโอเคเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องใช้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี เท่านั้นเฮ้ยระเบิดก็ได้ระเบิดก็ได้วางไว้เยอะๆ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 แล้วก็ระเบิดแม่มเลยนี่โอ้ไม่เข้าด้วยชิบหายนะชิบหายนะตายอ้ามันปาดกูแล้ว เออช่วยกูทีสิโอ้โหเอาละ Predator กูก็โดนปาดเหมือนกันไอ้โง่เอ้ย Predator ทำอะไรสักอย่างเร็วฆ่ามันสิฆ่ามันเออ
แบบโอ้ยช่วยด้วยคอย
โอ้โหแม่งภาระภาระเลยเปลี่ยนอาวุธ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  หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นี่แน่โอ้ โอ้โอ้เกือบไม่ทันกูเกือบตาย อีกตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้กว่าจะตายนะนี่ยิงซ้ำแม่มเลยนี่ เอาละ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เพื่อนของฉันโอ้โหหายสาบสูญไปแล้วเจ้า Predator ไม่นะเออโอเคฉันขอหยิบอาวุธนายมาละกันขอโทษทีนะเพื่อนเอาล่ะตอนนี้ฉันได้อาวุธนายมาแล้วฉันจะหาเจ้าตัว Chainsaw Man อีกตัวหนึ่งย่า ตอนนี้ฉันใส่ชุดนายตัวฉันควบคุมอะไรได้หลายอย่างโอเคตอนนี้ฉันมีอาวุธมากมายนี่ไม่ว่าจะยิงอาวุธลำแสงของแกก็ทำได้หมด แล้วก็สามารถล่องหนได้ด้วยโอเคฉันจะไปล่ามัน มันอยู่ไหนวะไอ้ Chainsaw Man เวอร์ชั่นเตี้ยตอนนี้มันไล่ฆ่าคนไปถึงไหนแล้วฉันว่าเรามาถูกที่นะทุกคนวิ่งมาทางนี้หมดนั่นหมายความว่านั่นไงมันอยู่นั่นเอาละเป้าหมายเฮ้ยไอ้ Chainsaw Man มานี่นี่แน่ยิงไปดิฮึบนี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะ เออเป็นไงล่ะฉันได้ชุด Predator เออแกตายซะไอ้โง่นี่นี่นี่ฮึบเออแกสู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้เบื้อง แกเสร็จฉัน เอาละฉันมีอาวุธไล่ล่าพวก Chainsaw Man แล้วขอให้มาเถอะยังไงก็ได้ชื่อไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะปกป้องทุกคนเอง เฮ้ยอีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนั้นมาไล่ฆ่าคนเอาละฮึบดาวกระจาย เฮ้ยทำอะไรมันไม่เข้าเลยโยนไปอีกนี่แน่เอบล่องหนเอื้อโอเคเอาละสามครั้งมันถึงตายแล้ววะเนี่ยอึดไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยพวก Chainsaw Man เนี่ย ดูสิมันไล่ฆ่าคนไปมากเลยดูสิ พวกแกมันชั่วจริงๆมาต่อมาฉันต้องมั่นใจว่าจะไม่มีพวกมันอีกแล้วโอเคขอล่องหนแป๊บหนึ่งปะจะโอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยมันเห็นเราได้ไงวะเนี่ยหูไม่เราตุ๋ยซะหน่อยดีนี่ตายซะนี่เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยยิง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 เฮ้อเฮ้อมันเห็นเราจากการล่องหนได้ไงวะเนี่ยยิงไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า Chainsaw Man พี่โตเอ้ยไม่ใช่วิดีเซลนะครับมาเออดอมเพลโตนี่แน่เออตายซะฉันขออาวุธดีละกันอาวุธนี่สุดโหดเอาละพวกแกตายซะนี่โยนเข้าไปเลยนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยมานี่ ไอ้เบื้อกจะหนีไปไหนเอาละฉันขอกงจักรนี่ตัดตัวขาดครึ่งนี่เป็นไงล่ะเอามานี่โยนอีก ไอ้หมอนี่ยังไม่ตายหรอวะเนี่ยฉันโยนหอกใส่มันเข้าเต็มๆเลยนี่แน่เฮ้ยเอาใจอีกตัวนึง อ่าเอออ่ามันลงฉันโอ้โหโอ้โหผู้ร่ากายโดนร่าซะงั้นเออเรียบร้อยเออปะโถเอ้ยกระทืบแม่งมันไส้ อ่ะเอาละครับต่อมาผมขอเปลี่ยนมุมมองนะครับมากลายเป็นพวก Chainsaw Man บ้าคลั่งบ้างดูนะครับนะนี่เออมีลูกน้องมาเพียบเลยแฮะตามฉันมาไอ้พวกโง่ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปฆ่าคนฮ่อด้วยหมอนี่สิมันไม่ตกใจเราด้วยซ้ำเพราะมันเห็นว่าเราเป็นเด็กใส่ชุด costume คอสเอ่อ Chainsaw Man หรือยังไงฮะมานี่สิ นี่นี่นี่เชือดไก่ให้ลิงดูเป็นไงล่ะกลัวไหม หัวหน้าครับหัวหน้าจะตีพวกเดียวกันทำไม โอ้ฉันแค่อยากโชว์นะเอาละอีกทีนึงนี่เป็นไงล่ะนี่
หัวหน้าเก่งมากเลยครับ
ไปไปจัดการคนอื่นฉันว่ารัฐบาลน่าจะส่งตัวอะไรมาจัดการเรานะฉันว่า
ใช่แล้วครับแต่พวกเราก็ไม่โกงเพราะพวกเรามีเยอะ
พวกเราต้องระวังตัวกันให้ดีนะเออเราไม่รู้ว่าพวกมันเอ้ยอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยสไปเดอร์แมนหรือไงวะน่ะเฮ้ยมันลอยมาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมรับมือเฮ้ยพวกเราเตรียมพร้อมรับมืออ๋อโอ้โหมันกัดกูคนแรกเลยอ้ากูตายคนแรกเลยโอ้โหไอ้โง่เอ้ยเออทำกูตายนี่กระทืบซ้ำไอ้พวกโง่ไม่ดูแลกูเลยไม่ดูแลเลยตายทั้งวงเลยแม่งเอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาผมขอเป็นคาเคนนี่โอ้ข้าคือซุปเปอร์แมนที่หล่อเหลาเอาการโอ้โหหล่อจริงนะครับนะเออคราวนี้ข้าถูกจัดการมาเพื่อจัดการพวก Chainsaw Man ให้หมดแล้วนะฮึม เอาละฉันจะวิ่งไป วิ่งด้วยความเร็วสูงฉันได้ยินเสียงแถวนี้นะมันอยู่ไหนของมันวะ เอาละขึ้นไปดูด้านบนโอเค ฉันว่า มีคนวิ่งโอเคฉันว่าอยู่แถวนี้ละ โอเค เฮ้ยนี่ ศพคนนี่นะมีคนล้มตายแถวนี้ มันอยู่แถวไหนนะเฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว แถวนี้ฮึบอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ Chainsaw Man เฮ้ยนี่ไงพวกมันอยู่นี่เอาละพวกแก ตายด้วยสายฟ้าของฉันซะไม่ใช่เลเซอร์เอาละนี่แน่เป็นไงล่ะอืมมามาเจอกันสักตั้งหน่อยสิไอ้พวกโง่มามาเจอกันนี่อ่ะลุมฉันเลยโอ้พวกเราลุมมันแล้วเฮ้ยมันให้เราลุมอ๋ออ้าโอ้โหกูไม่น่าเชื่อเลยกูตาย Chainsaw Man โอ้โห แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตะกี้แม่งไม่น่าประมาทมันเลยปะโถเอ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนนะเว้ย อ้าวอะไรเนี่ยไอ้รถสิบล้อเดี๋ยวก่อนนะ มึงเมากาวแล้วปะเนี่ย ทำไมไปไม่ได้ว่าทุกครั้งไปได้นะตรงนี้ ไอ้โอ้ยฉันเบื่อจริงๆเลยมนุษย์ทำไมมันโง่อย่างนี้เนี่ยเอ้าดูมันสิมานี่ลงมาดิลงมาคุยกันดิมาดิลงมาดิสมองน่ะดูบ้างเนี่ยลุงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว่าเนี่ยเนี่ยมันติดเนี่ยอ้าว แกทำฉันทำไมวะนี่เนี่ยจะไปทำอะไรให้แกไอ้โง่อ่าแกไปทำอะไรนี่แน่ต่อย ไม่ผมจะเรียกลุงออกมาดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอ้าคุณลุงตีผมทำไมวะเนี่ย เออมาดิมามาต่อยกับซูเปอร์แมน นี่แน่แกคิดว่าแกเป็นซูเปอร์แมนแล้วแกจะมีอภิสิทธิ์ต่อยคนคนใดคนหนึ่งก็ได้หรอนี่อ๋อแต่มึนแอะหลับแอะ หลับสนิททนนาน โอ้ยปะโถเอ้ย มนุษย์นี่มันโง่จริงๆเลย ฉันต้องไปตามหา Chainsaw Man มาอีกที่หนึ่ง เฮ้ยทำไมฉันแข็งแกร่งกว่าแกแล้วทำไมแกสามารถเก่งกว่าฉันได้วะเฮ้ยย่าย่าเฮ้ยย่าย่าย่า เอาละประมาทไปไม่ได้แล้วจริงๆเอานี่ไปกินนี่แหละโอ้ชิบหายแล้วไม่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 อ้าอ้าฮะโดนลุมโอ้โหโอ้โหเข้าล่างประชิดอย่างนี้กับมันไม่ได้เลยแฮะ เอาละคราวนี้ฉันขอใหม่อีกทีหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะคราวนี้ฉันจะใช้พลังที่แรงที่สุดของฉันเออเออเอาละประมาณนี้แหละแล้วจากนั้นฉันก็จะ ระเบิดตัวเป็นไงล่ะเออตายหมดไหมโอ้ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือเออเออเป็นไงเออ ตายหมดยัง ฮะเออ เออเรียบร้อยโอ้โอ้ตะกี้เห็นแวบๆทำไมพวกแกไม่ยอมตายไอ้พวกโง่มันนี่ย่าเออมันนี่เออเออเป็นไงล่ะเออพวกแกเจ็บตากันบ้างหรือเปล่านี่แน่เออเออทำไมพวกแกเยอะอย่างนี้วะเนี่ยมันนี่สิไอ้เบือกย่า เออ เฮ้ยมันเยอะมากเลยเออไม่น่าเลยเราไม่น่าประมาทมันตั้งแต่แรกนี่ปิวไปซะโอ้โหถีบขนาดนี้ยังไม่ตายอีกอย่างนี้ต้องเลเซอร์นี่ปาดมันเลยปาดมันเออแล้วจากนั้นก็จำด้วยควักหัวใจนี่แน่ควักหัวใจมันมาเลยมาดินี่ควักหัวใจทิ้งต่อยต่อยต่อยเออเออจะหนีไปไหนเอาทอร์นาโดฉันไปกินซะนี่แน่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 นี่พายุทอร์นาโดหมุนไปกับฉันซะ
โอ้ยเออเออ
อ่าเอาละท่านผู้ชมต่อมาขอเปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับนะคราวนี้ผมเล่นเป็นพวกร้าย Chainsaw Man พวกร้ายนะครับนะแล้วคราวนี้ผมจะต้องเจอกับซูเปอร์แมนดูซิผมจะเป็นยังไง
เฮ้ยเอาละพวกเราพวกเราถูกรัฐบาลส่งตัวมาเพื่อจัดการมันไอ้ซูเปอร์แมนอยู่ไหนวะตอนนี้มันไล่ฆ่าประชาชนอยู่ไปพวกเรา
จากไม้กลายเป็นดีนะครับนะ
เฮ้ยพวกเราจะตามล่ามันมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะช่วยด้วยมันโดนอ่ะ แม่งตายทั้งวงเลยนะครับนะดอกเดียว ดอกเดียวตายหมดเลยมันจับผมแล้วก็ระเบิดตัวตายเลยนะฮะอ่าท่านผู้ชมเป็นไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น Chainsaw Man สุดเจ๋งนะครับก็นี่จบกันไปเพียงเท่านี้แหละนี่เนี่ย Chainsaw Man ได้ที่คนนะครับนะเออจับถีบแม่มเลยจะไปไหนไอ้หัวเหม่งนี่แหละ นี่แหละเออก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะในการเล่น Chainsaw Man mod จี ที เอ นะครับมาจับจับต่อยแม่มวะนี่แน่ต่อยมันต่อยกันเปล่าเออมาโถยมีใครกันตื้มมากกว่านี้อีกเปล่าเออมาตื้มกันมา